بسم الله الرحمن الرحيم.
การขอดุอาต่ออัลลอฮ์นั้นถือว่าเป็นหนึ่งในอิบาดะห์ที่เราทุกคนนั้น มีความปรารถนาที่อยากจะให้อัลลอฮ์ตอบรับในสิ่งที่เราต้องการ อัลลอฮ์บอกว่าอะไรครับ อัลลอฮ์บอกว่า พวกเจ้าทั้งหลายนั้นจงขอ อุดอูนีอัสตะจิบละกุมอัลลอฮ์จะตอบรับในสิ่งที่พวกเจ้าขอฉะนั้นพี่น้องครับดุอาคือเป็นอาวุธของผู้ศรัทธาซึ่งมันจะเป็นประโยชน์กับสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดลิขิตเอาไว้แล้ว กับที่เกิดขึ้นหรือยังไม่เกิดขึ้นและด้วยกับแรงความมุ่งมั่น นะครับที่เราขอต่ออัลลอฮ์ยืนหยัดอยู่บนคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์มุ่งมั่นที่จะเชิดชูนะครับพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นได้ถูกตอบรับจากการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับเมื่อเราขอดุอาเนี่ยนะครับมันก็ย่อมมีเงื่อนไขต่างๆเมื่อเรามีเงื่อนไขครบถ้วนอัลลอฮ์จะทรงกำหนดให้เนี่ยแน่นอนมันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นได้รับการตอบรับจากอัลลอฮ์หนึ่งครับพี่น้อง อัลลอฮ์จะตอบรับดุอา ทันทีหรือไม่นั้นนะครับอยู่ที่การกระทำของเรา และบางครั้งอัลลอฮ์อาจจะให้เลยหรือบางครั้งอัลลอฮ์อาจจะไม่ให้แต่ให้ล่าช้าเพื่อที่จะให้บ่าวนั้นได้มีเวลาในการวิงวอนดุอาและได้มีความนอบน้อมบางครั้งอัลลอฮ์อาจจะไม่ให้ในสิ่งที่เราขอแต่พระองค์อาจจะประทานในสิ่งอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อเขามากกว่าที่สิ่งที่เขาขอหรือ อัลลอฮ์อาจจะกระจัดสิ่งอื่นไปให้แทนที่อัลลอฮ์จะให้สิ่งที่เขาขอ นะครับหรือว่าอัลลอฮ์อาจจะเก็บสิ่งที่เขาขอไว้เนี่ยไว้ตอบแทนในวันกิยามะห์นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องครับเราไม่สามารถที่จะรู้ได้แต่สิ่งที่เรารู้คือเรามีหน้าที่ที่จะวิงวอนดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นเพราะอะไรครับโดยแน่นอนแล้วทุกสรรพสิ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดไว้แล้วเมื่อบ่าวของข้านะครับได้ถามถึงข้าแล้วก็จงตอบไปเถิดว่าแท้จริงแล้วข้านั้นได้อยู่ใกล้ ข้านั้นจะตอบรับคำวิงวอนผู้ที่วิงวอนเมื่อเขาวิงวอนต่อข้าหมายถึงวิงวอนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา